วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนมาคลิปนี้ดูรีวิว น่าจะเป็นเหรียญแหละค่ะ แต่ไม่หนักนะคะ เหรียญก็ไม่น่าจะเยอะ ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ ท่านที่ดูรายการของป้านาถนี่แหละค่ะ เพราะป้านาถก็จะบอก แสดงว่าป้านาถต้องให้ที่อยู่เขาแล้ว พอดีว่าหน้ากล่องไม่มีชื่อของผู้ส่งนะคะอ๋อมีข้างในนะ โอเค ดีหน่อย ดีก็ยังมีชื่อเอ่อมีกระดาษเขียนรายการมามาดูกันค่ะ เหรียญส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ คุณ คุณคุณคุณ คุณบอย อ่าคุณบอยค่ะ คุณบอยอ๋อโอ้ยเหรียญอะไรเนาะคุณบอยเนาะเหรียญหนึ่งบาทแค่อย่างเดียวเลย โอเคหนึ่งบาท <laughs> หนึ่งบาทเน่าๆ <laughs> เหรียญแบบนี้ขายไม่ได้นะคะ ท่านที่จะส่งมาเหรียญที่ขายไม่ได้อย่าส่งมานะ ส่งมาแล้วขายไม่ได้ป้านาถพยายามบอกตลอดเลยนะ เหรียญที่เป็นอย่างนี้นะ ขายไม่ได้นะ ไม่ต้องส่งมา เนี่ยค่ะ เหรียญทุกเหรียญนะคะ ถ้าถ้าเป็นเหรียญชำรุดนะคะ แบบนี้ขายไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าให้กันไปก็แล้วกัน เพราะว่าเหรียญอันนี้คือส่วนต่างเขาน้อยนะคะ ส่วนต่างแค่เหรียญเหรียญราคาเหรียญที่รับซื้อนะคะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ก็ส่วนต่างห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์สองเหรียญหนึ่งบาทสองบาทก็ไม่กี่บาทคือถือว่าให้กันได้ แต่บอกหลายท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ต้องการจะขายเหรียญที่จะส่งเหรียญมาขายนะคะ ถ้าเหรียญชำรุดแบบนี้ราคาจะได้เพียงหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ เพราะป้านาก็ต้องเอาไปแลกคืนกรมในราคาหน้าเหรียญค่ะ เอาไปแลกคืนกรมในราคาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่ากับราคาที่ป้านาถซื้อนะคะ เอาไปคืนกรม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่มีความเอ่อที่ขายต่อไม่ได้อะค่ะ มีความชำรุดอะค่ะ มีการชำรุดนะคะ ไม่มีส่วนต่างไม่บวกนะคะ ราคาจะเท่าหน้าเหรียญที่หน้าเหรียญเขาเขียนว่าเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นค่ะ อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ กลุ่มนี้ค่ะ หน้าเหรียญหนึ่งบาท ถ้ามีคนส่งมาให้ป้านาถแบบนี้ป้านาถจะให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญนะคะ ทุกคน อันนี้บอกให้รู้ทั่วกันเลยนะคะ ฟังไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอีกว่าเหรียญอะไรก็ได้ผุผุพังๆก็ได้นะคะ ไม่ได้นะคะผุผุพังๆนะคะ ขายไม่ได้ป้านาถพยายามพูดตลอดเลยนะคะ รับซื้อเหรียญที่ขายต่อได้ ถ้าเหรียญขายไม่ได้ก็คือไม่รับ เหรียญชำรุดไม่รับนะคะ เหรียญเก่าๆดำๆมากๆอ่ะชำรุดไม่รับนะคะ ไม่รับให้แลกได้ค่ะ แลกหน้าเหรียญเพราะป้านาถอยู่ใกล้ใกล้โรงกระสาบหน้าบ้านป้านาถนะคะ อยู่ที่หน้าโรงกระสาบป้านาถเอาไปคืนกระสาบได้ค่ะ แบบนี้นะคะป้านาถเอาไปคืนในราคาหนึ่งบาทค่ะ เนี่ยค่ะ คือสะสมไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ควรสะสม เหรียญที่ป้านาถพยายามไม่คืนกระสาบเพราะเป็นเหรียญที่สภาพสมบูรณ์ พร้อมที่จะให้นักสะสมได้เอาไปสะสมแบบนั้นนะคะป้านาถจะพยายามให้นักสะสมเอาไปเก็บค่ะ แต่แบบนี้นักสะสมเขาเก็บไปก็มีแต่จะผุจะพังใช่ไหมคะ ถ้าเอาไปไปรวมกับเหรียญอื่นด้วยจะทำให้เหรียญอื่นเขานั่นด้วยนะคะ เพราะว่าสนิมเหรียญนี้ก็จะไปกินกัดกินเหรียญอื่นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรเก็บนะคะ เจอเหรียญแบบนี้ต้องเอาไปคืนกรมค่ะ คืนกรมอย่างเดียวเลยนะคะป้านาถรับซื้อแค่เท่าหน้าเหรียญค่ะ จะเป็นเหรียญราคาหน้าเหรียญราคาเท่าไหร่ก็คือเท่าหน้าเหรียญนั้นเลยนะคะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ มาดูเหรียญอีกเหรียญที่เขาส่งมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑบาทหนึ่งเจ็ดพุทธคุณเต็มเปี่ยม ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีมีมีส่วนต่างเยอะนะ จะมีอยู่เหรียญเดียวนี่แหละค่ะที่มีที่มีราคามีส่วนต่าง ที่มียังได้รับความนิยมอยู่ ราคาเหรียญตอนนี้นะคะป้านาถรับซื้อค่ะเหรียญบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดราคารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมหายากค่ะ อันนี้ก็มีชำรุดมาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ถ้าคนมาซื้อหน้าร้านนะเขาเลือกอะแบบนี้เขาไม่เอาแน่นอนนะคะ อย่างนี้อย่างนี้เขาเขาไม่เอาแน่นอน อย่างเงี้ยขายไม่ได้ ถ้าป้านาที่ที่ขายต่อใช่ไหมคะป้านาก็จะเลือกออกอย่างแบบนี้ ก็จะเลือกออกก็จะไม่ไม่ขายให้ลูกค้าค่ะป้านาแต่ตรงนี้คือป้านาขายได้แล้วป้านาบวกกำไร ก็ยังถัวเฉลี่ยได้ อย่างนี้นะคะป้านารับมายี่สิบบาทป้านาอาจจะส่งต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดป้านามีกำไร อย่างเหรียญหนึ่งป้านาจ่ายไปยี่สิบบาทกำไรสี่เหรียญกำไรสี่เหรียญเอามาถัวเฉลี่ยเนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งเนี่ยอันนี้คือทุน แล้วก็อ่ะสี่เหรียญอันนี้ก็คือทุน เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยจะหมดอยู่แล้วเห็นไหมคะ เจอเสียแบบนี้ทุนกินกินกินอ่าไม่มีกำไรแล้วค่ะ เข้าเข้าเนื้อนะคะ เข้าใจเนาะกำไรเหรียญละห้าบาท ต้นทุนยี่สิบบาทใช่ไหมคะยี่สิบบาท เท่ากับเราขายเราขายเหรียญดีสี่เหรียญแล้วก็มาโป๊ะเหรียญนี่หนึ่งเหรียญถ้าถ้าร้อยหนึ่งเจอสิบเหรียญถือว่าเสมอทุน ถ้าเกินร้อยหนึ่งเจอเสียเกินสิบเหรียญถือว่าขาดทุนค่ะ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนที่ป้านาถพูดอยู่ตลอดว่าเหรียญชำรุดอ่าถ้าเป็นมาขายหน้าร้านนะคะ ถ้าแบบนี้ป้านาถก็จะจะแยกออกแล้วก็บอกว่าให้ราคานี้นะ ถ้าเขาตกลงซื้อตกลงขายป้านาถก็อ่าโอเค แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้เขาขอแพงอะไรเงี้ยป้านาถก็จะไม่ไหวก็ไม่เอาค่ะ ก็ไม่รับเลย คนที่มาขายหน้าร้านอ่ะป้านาถจะบอกราคาเขาก่อนว่านี่นะเหรียญนี้ราคาเท่านี้นะเหรียญนี้ราคาเท่านี้นะจะขายไหม เพราะบางคนส่วนมากเลยที่มาขายป้านาถอ่ะเขาจะดูเขาจะดู ที่ป้านาถบอกดูในออนไลน์แล้วนะคะทุกช่องทางที่ป้านาถทำรายการไปเขาจะดูแล้วเขาจะรู้ราคาแล้วคนที่มาขายให้ป้านาถน่ะคือเขายินดีที่จะขายในราคาที่ป้านาถเสนอไปแล้วเขาถึงได้มาทุกคนจะรู้หมดเลยค่ะ ป้านาถถามว่าดูอยู่ใช่ไหมเขาบอกใช่รู้ราคาใช่ไหมเขาบอกใช่อ่ะโอเคก็ง่ายเลยนะคะก็คิดเงินอย่างเดียวนับจำนวนคิดเงินอย่างเดียวไม่ต้องมาตกลงกันว่า เอ่อเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นขอเท่านั้นขอเท่านั้นมันไม่ต้องเลยไม่ต้องเสียเวลาเพียงแต่มาถึงปุ๊บถามป้านาจะถามเลยว่านับมาหรือยังถ้าเขานับมาแล้วก็โอเคคิดเงินขาดเกินไม่เท่าไหร่หรอกค่ะป้านาเชื่อว่าคนที่สะสมเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะทุกคนจะซื่อสัตย์หมดเลยนะคะจะไม่มีไม่มีตุกติกไม่มีปัญหาถ้าเขานับมาแล้วดีเลยบางคนมาถึงปุ๊บอ่ะหนึ่งพันเหรียญ อย่างอย่างเมื่อวานนี้เหรียญวัดเหรียญหงส์ก็มีท่านหนึ่งนับมาหนึ่งพันเหรียญหนึ่งพันเหรียญอ่ะนับมาแล้วไม่นับนะเพราะไม่มีเวลาด้วยหนึ่งพันเหรียญก็จ่ายเงินไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทเพราะเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์ค่ะแค่นี้เองค่ะหลักการง่ายๆของป้านาถไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะคนคนขายรับเงินเท่านั้นนะคะคนขายอย่าโอนเงินให้คนซื้อเด็ดขาดนะคะทุกคนด้วยความปรารถนาดีของป้านาถนะคะ อย่าโอนเงินให้คนซื้อนะคนคนขายเราต้องได้เงินนะคนขายอย่าเสียเงินนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ